โอเค มันได้เล่นสักที Unturned ก็กลับมาเล่นอีกครั้งนะครับใน Unturned หนีตายในโลก สี่เหลี่ยมอาร์ตที่ แปดหรือเปล่าวะ ช่างมันเถอะ อันนี้เราก็จะเป็น วันนี้เราก็จะเป็นนักซุ่ม sniper นะครับ ปิดก่อน มีใครอยู่ในนี้ไหม มียิงด้วยวะ นัดหนึ่งเลยเปิดมายิงได้เลยครับหนึ่งตัวครับ อ๋อโอเคโอเคโอเคเปิดเปิดเปิดไว้เปิดไว้เปิดไว้ โอเค มันจะเป็นโล่ป้องกันให้เราได้ไม่รู้ใครมาสร้างไว้นะผมก็เกิดอยู่ที่เดิมนั่นแหละ โดนยิงไปหนึ่งนัดเลยครับ ใครมาแถวนี้วะ มันน่าจะโดดขึ้นมาได้นะ มาถึงโดนเลยเออ sniper มีไหม ไม่มีนะ ไม่มีใครมา ผมจะได้ซุ่มยิงสบายสบายนะ ซอมบี้วะ มันอยู่ข้างล่างเหรอ วะ เสียงปืนตรงไหนวะ เฮ้ยว่ามันต้องยิงข้างล่างกูเนี่ย ใช่เปล่าน่าใช่นะ ยิงอะไรกันตรงนั้นวะ เสียงปืนมาจากทางเนี้ย ไหนวะ มีอะไรให้ใช้ไหม โอเคเรากดอะไรนะเปลี่ยน B ใช่ป่ะ N โอเค เก็บมาใช้ก่อนชั่วคราว โยนเล่นไปนะครับ วี เป็นเอาไว้หลอกล่อ นี่ก็ปืนกล นี่ สลับกันก่อน จะได้ง่ายอันนี้ก็เปลี่ยนปืนรอนะครับ เออได้ละ มันยิงอะไรสักอย่างนี่แหละ อยู่ข้างล่างนี่แหละ คุณเชื่อผมไหมมันยิงอะไรมันยิงเหล็กแน่ แล้วเราก็รอให้คนมันมาก่อน เฮ้ย โอเค เราก็อยู่เป็น sniper ครับ เหมือนเหมือนที่เราค่ายนั่นก็ อยู่อย่างนั้นแหละ เฮ้ย ผมกลัวมีคนมาวะ ช่างมันเถอะ แต่เสียงยิงปืนยังไม่คงหาย กดนั่งไหน X เออ เฮ้อ๋อใช่คาร์ที่แล้วอ่ะเราขึ้นมาแอบขึ้นมาได้ แล้วเราขึ้นมาได้ใช่ไหม คราวนี้มันสร้างมาตรการใหม่เลยเว้ย ก็ป้องกันชั้นเลิศ เก็บแม็กมันหน่อย ที่จริงจะมีรั้วเหล็กตรงนี้ไม่ใช่เหรออ๋อนี่ไงบ้าน ใช่ไหม อ๋อโดนทุบทิ้งหมดแล้ว <coughs> ไอ้พวกยิงปืนมันยิงตรงไหนกันวะมันยิงข้างใต้ใต้นี้เลยต้องสืบ เดี๋ยวนะ มันยิงอะไรกันวะ เสียงปืนดังตลอดเลย อ้าวเช้าแล้ว เฮ้ยตรงนั้นอะไร โอเค ออกกำแพง เออผมบอกแล้วชุดที่เหมาะกับ sniper สุดชุดสีดำกับสีเขียวนะผมไปสืบมาแล้ว ชุดนี้จะเหมาะกับการพรางตัวมากที่สุดของที่สุดของที่สุดและที่สุดและมากที่สุด และนิยมกันที่สุด ไม่เชื่อพนันกับผมเลยเลยครับเพราะว่าใครใส่ชุดนี้มันจะมองไม่เห็นจริง และ อันที่ใช้อะควรจะใช้เป็นแบบนี้เนี่ยขาวดำเนี่ยนะแว่น มันจะส่องได้ดีกว่า กว่าเขียว แต่ตอนกลางคืนอ่ะถ้าเราใช้มันจะบอกตำแหน่งด้วยอย่างเช่น สีสีของมันใช่ไหมมันจะให้เราเห็น อ่า มันทำให้เราเห็นเอ่อ ประมาณว่าเออ โอ้ช็อตกันนิดนึง อะไรนึง ประมาณว่า อยู่ที่มืดแล้วมีอยู่ดีก็มีสีเข้มขึ้นมาอะไรประมาณนี้ ไปเก็บกระสุนกันดิ ใครขึ้นมาไหม เฮ้ย sniper rifle อ๋อเสียงซักผ้าอีกแล้ว เฮ้ยปืนอะไรอ๋อ sniper กูเห็นเมื่อกี้ เราต้องเวลาจะเสร็จเราจะเปิดของนะครับมาตรงนี้ ของเราใส่กระเป๋าเขียวว่ะ เอ้ามันต่างกันยังไง เดี๋ยวเดี๋ยว ให้ดูดิ ถือดิ อ่าฮะ อ่ะ เปลี่ยนแล้วกัน โอเค ทิ้ง drop ทิ้งซะ โหของ drop แล้วเว้ย เอ้าไม่เก็บไม่ได้อะ ต้องกดรัวๆอะ ช่างมันเถอะเราไปเก็บปืนของเราเหมือนเดิมดีกว่า เอ้ากูวางไว้เมื่อกี้แม่งไปไหนวะ เฮ้ย ไอสัตว์กูจำไม่ได้เอ้ยทำไมเวลกูน้อยยัง โอเครู้สึก skill โอ้ อัพใหม่เหรอโอเคโอเค ลืมซื้อเต็นท์แล้วมาวางนี่วะ ไม่ต้องซื้อได้ของหายหายแล้วหายเลย โอเคนะ อึดขึ้นหน่อยโอเค แล้วแล้วของเมื่อกี้เราหายไปไหนวะ เก็บไม่ได้ต้องเป็นพรีเมียมป่ะเนี่ย เก็บก็ไม่ได้ อ่ะนี่ดีกว่าค่อยหาง่าย เราดูก่อนมีโอ้โอ้ยแรงเนี่ย โอ้ยแรงมาก ไอ้จิบหาย ขึ้นไปใหม่ก่อน ไปปิดไปปิด ปิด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  ใช้เลยใช้ด่วนเลย อ๋อ ชุดพรางตัว เราต้องการกางเกงโอเค เอาแบนเดตมาด้วยกับยา แล้วก็ไปเปิดสวิตช์ใหม่โอ้ยแรงมากอ่ะ เพิ่งโดนครั้งแรกนี่แหละ แรงสัตว์เลย โอเค แบนดิตมา เว้ยเราจะขาดน้ำตายไหมวะ อึ๊บอึ๊บ อึ๊บอีกที โอเคเราหาก่อน อันนี้เราปลอดภัยอยู่ หาคนที่จะฆ่าสักสองสามคนแล้วค่อยไปแล้วกัน ไม่มีใครมาเลยเหรอวะ ไม่มีใครมาเยี่ยมเลยเว้ย เฮ้ย เดี๋ยวข้างบนเดี๋ยวอะไรวะ โห drop ด้วย เอ้ย เอ้ย โอ้ยเหี้ยเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ออกก่อน ออกก่อน เดี๋ยวตายคาที่ โอเค เราจะไปเอาของกันนะครับ นี่สิสุดที่ปลอดภัย สนามบินเหรอ ตรงนี้มันไม่ใช่สนามบินนี่หว่า จำทางได้ โอเค เรามีแค่เนี้ยหน้าไม้ เราก็จะไปเอาของนะที่เราตายในเซิร์ฟของเรา ปลอดภัยกว่า เฮ้ย อันนี้บอกว่าทางนี้แน่ ถ้ามีแผนที่ก็จะรู้เลยว่ามันมีอะไรใหม่ๆมาหรือเปล่า อ๋อ อ๋อ สร้างบ้านที่ปลอดภัยที่สุดก็ นั่นเลย ที่ไหนวะ เดี๋ยวนะ ก็สร้างใกล้ๆกับน้ำอ่ะ หรือว่าสร้างตรงแม่น้ำเลย จะดีมาก จะดีสุดๆ จะป้องกันได้ดีกว่า ตามเมือง ถ้าเกิดว่าสร้างบ้านอยู่ใกล้เมืองอ่ะ สร้างไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวก็โดนลุมสกรรม เออ เซิร์ฟประมาณห้าสิบคนก็เอาไม่อยู่ สองสามคนพอว่า อ้าว มี map แล้วเว้ย เปิดมาเจอ map อะไรมึงครับ อะไรมึง อาหาร โอเค มีอะไรมาใหม่ไหม โอ้ รู้สึกว่าจะมีจริงๆเลยเว้ย เออ มี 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 เฮ้ย อยากลองไปวะ เออ เดี๋ยวลองไปดูแล้วกัน โอเคนะครับ เราเล่นโหมดออนไลน์ตาหนึ่งแล้ว เราก็เลยยุติก่อนชั่วคราว ตอนนี้เราก็ต้องไปเอาของกันของ โอ้โอ้ what the what the อะไรวะ แม่งรถตีลังกา อ้าว กวางสองตัว มึงเสร็จกูแน่ มึงเสร็จกูแน่ ของรถไถครับ ปาณาติบาตนะครับ อย่าฆ่าสัตว์นะครับ แต่มันจำเป็นเลยต้องฆ่าทิ้งเธอ มาเร็วมาเป็นอาหารของกูได้บุญนะ <gasps> โอ้โห ปาณาติบาต ว้าว เรียบร้อยครับ รถบัสครับ โอ้โห ปาณาติบาตจริงๆ โอเค ตอนนี้เราก็เป็นสมาชิกของ ที จี เอ็น ไม่รู้ว่าสมัครไปเพื่ออะไร ก็งั้นๆแหละ ปึ๊บ แผนที่มันมีใหม่ตั้งสองจุดน่ะ สองจุด เราจะไปดีไหมวะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยเอ้ยซอมบี้ซอมบี้ขาหน้ากู เอา อืม เราก็จะขึ้นไป เสาก่อนบนเสา ไหนวะ โหแม่งไกลชิบหาย โอ้มีรถแล้วเออปาฏิหาริย์ วบ มอบ มอบ มันอะไรนะทั้งแมปจะมีอยู่คันหนึ่งอะที่เป็น คันเกาะ คันอะไรนะโอ้โหไม่ดีหรอ อ๋อรถหุ้มเกาะ มันจะแบบยิงไม่เข้านอกจากระเบิดอะ เอาง่ายยิงเข้าอยู่แต่ยิงเข้ายากมาก ขึ้นได้ห้าคนเออไงรถบักกู รถบักขึ้นได้หกคน หายบักยังวะ งบงบ งบ งบกูจำได้เลยว่ากูเติมน้ำมันละ คันนี้ อ้าวแม่งบักเลยเว้ยเออดีดีดี นี่ก็เป็นสูตรใหม่นะครับที่แบบ ขึ้น เอารถหลายๆคันมาซ้อนกันเนี่ย เออแล้วมันก็ขึ้นได้หลายคนเนี่ย Amazing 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 มากเลยครับ บ๊บ นะ โอ้โหกระสุนช็อตกันแป๊กหน้ามาจัดมา โอ้ไม่ได้ของอู้เต็ม หน้าไม้ทิ้งแป๊บ อืมนัดหนึ่ง คือง่ายยิงหัวก็จะทำ damage แรงสุดแค่นั้นเอง แค่นั้น มันโอ้โอ้โอ้ไม่ตายเว้ยไม่ตาย กระเทยถึกเหรอ ถึกเหรอ ถึกกับมึงมึงถึกกับเขาใช่ไหม ก็ตายซะ ไม่มึงไปด้วย เสียงไม่ค่อยดังโอ้กู ไม่อยากเสียงดัง ไหนมียาไหม โอ้นี่ไงยา โอเคนะ เต็มครับจัดเต็ม จดหมาย City the world อ่านไม่ออก โอ้กระสุนไรเฟิล กูจำได้ว่าข้างบนมีหนึ่งตัว ตอนที่กูตาย โอ้โอ้มาติเขา มา มึงนี่เองมึงนี่เอง มาข้างล่างมา มาสู้กัน มาเอ๊ะไม่โดนเอ้าไม่โดนไม่โดนเหรอ โอเค เขาบอกว่า sniper อ่ะเอาไปขายได้ตั้งตั้งไหร่นะร้อย ร้อยห้าสิบทูพ่อง เฮ้ยเอาไม้มาเออป้องกันป้องกัน ปึ๊บ มา สูตรเลโฟ โอ้เฮีย มานี่ก่อน อืม โอเคนะ สวมชุด โอเค สวมเข้าไป วับ โอเค น้ำอัดลม กินซะมั่ง ข้างล่างมีกระสุน sniper อยู่ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นแบบจุดตาย วางกับดักไว้ เข้าใจคิดเนาะ ไรเฟิล มา เรามาฝึกยิงกันหน่อย ไม่ได้เล่นนานจริงๆ ไม่ได้เล่นนาน นานมากเลย เพราะว่า <coughs> มันจะไม่มีคนดู ถ้าคลิปนี้วิวไม่ถึง สองพัน ก็อย่าหวังจะได้เห็นอีกนะครับ <laughs> วิวของ Unturned เนี่ยไม่ถึง สองพัน ก็ ก็ช่างมันเถอะ ผมก็เอาลงเหมือนเดิมอะ ขอมันมีวิวดู แค่คุณกดมาผมก็ดีใจอะ แค่คุณมาดูผมก็ อืม ดี เหมือนกัน คิดที่ โอ้ย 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 แป๊บ บุหรี่แป๊บ มา อะไรคาคอวะ อืม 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 sniper ไม่มี ทิ้งไปครับ โอ้ย รู้สึกดีนะ ได้เล่นเกมเนี้ย โอเค bandit มาเลย จำเป็นมาก ห้ามได้เล่นออนไลน์ อืม เอาไม่โดนเหรอ โอ้ ข้างหน้ากู เก็บเสียงจะดีมาก ถ้าเล่นออนไลน์จะดีมาก มันจะ เวลาจะยิงกับดักคนอื่นเนี่ยมันจะไม่ส่งเสียง แล้วก็จะไม่ได้จับตำแหน่งตำแหน่งของเราได้ อ๋อฮะ อ๋อฮะ มึงตายเถอะ อ๋อฮะ โอเค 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 เอ้ย อ่า เจอของดี มอบ เคลียร์ มา ค้อน อะไรอีก โอเค เดี๋ยวเราจะตัดกันก่อน เราจะไป เราจะว้าไปจุดใหม่กัน ไม่รู้ว่าใหม่หรือเปล่า โอเค นี่มันที่ใหม่เปล่าวะ เกาะข้างหน้านี่เหรอ อืม นี่ครับ อ่า เฮ้ย มึงใหม่จริงๆด้วยว่ะ มึงไม่เคยเห็น กูไม่เคยเห็นกูพูดใหม่หมดแหละ มา ไหนดูดิ เออ เขาว่ากระเป๋าอ่ะ หาได้จากกวางใช่ไหมโอเค ลองดูดิ โห้ยทำไมกวางมันเยอะจังวะ อืม ยิงหนึ่งที หนึ่งที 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 เอาหัวกวาง อุ้ย หัวกา ยิงหัวกวางได้ตั้งหก เอ็กซ์ พี อ่ะ เออ ดีดีดี โอ้ย เนื้อทำไมมันเยอะอย่างงี้ ต้องการแต่หนังมัน ไหนลอง ไหนดูดิมันจะคราฟได้ตามที่เขาบอกไหม เอ้ย ได้เสื้อ เสื้ออะไรวะ เสื้อหนังสัตว์ ไม่เท่เลย เขาบอกว่าจะมีวิธีคราฟเป็นกระเป๋าอยู่ แต่เรายังไม่รู้ไง โอเค รู้สึกว่า มันจะมีโรงงานกลางทะเลนะ แมป แมปที่เขาวางไว้ และอย่างเขาจะลง เอ่อ เรือกัน อะไรนะ สร้างเรือ เขาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว เอามา เอามา เขาจะหา เขาจะหาวิธีให้คราฟสร้างเรือ มีเรือให้ขับเลยนะ เออดี โอ้ ศูนย์บัญชาการได้เลยนะเนี่ยกู ตรงเนี้ย ที่มันก็อากเล็กก็จริงอะนะ แต่ว่า โอ้ เหมาะมาก ไม่เคยเห็นมาก่อน แต่เป็นที่ใหม่อ่ะ มันจะเป็นโรงงานนะ เฮ้ย มีชั้นใต้ดินด้วย น่าลองไหมล่ะครับ น่าลองไหม บันได มา กูต้องการอยู่ เฮ้ย เราเอาไปขึ้นตรงนั้นก็ได้ว่ะ ตรงจุดทุ่ม sniper โอเค ลองดูดิ โอ้ โอเค โอ้ โอ้ สัตว์ตกใจไอ้เหี้ย พนักงานเหรอ ปุ๊บปุ๊บ อืม เคลียร์ก่อนดูที่ จะเคลียร์ได้ โอ้ ของ drop ดีแฮะ โอ้ sniper rifle เออเออ อะไรเนี่ย smoke ควัน โอเจ็ดเค ไหนดูดิ จริงๆด้วย เออว่ะ มาคุ้ม มาคุ้ม มาคุ้มจริง เออ ดีดีดี มีน้ำ มีอาหาร มีปง มีปืนครบเลย ไหนดูดิ magazine ของบูดว่ะ อืม เริ่มมืดแล้วว่ะ ไหนดูดิ ไม่มี sniper เก็บมา พอดีเลย ใส่กล้องเลย โอ้โห มีเลือก มีเลือกแม็กด้วย แต่ก็มีอยู่แล้ว เออโอเค เอานี้ทิ้งครับ เอาแม็กมารวมกัน เอาแม็กมารวมกัน โอเค นี่ไง อ๋อ เหตุการณ์ก็มีอยู่ว่า รู้สึกว่ามันจะโดนบวกกันนะ ตั้งโต๊ะแล้วซอมบี้แม่งเดินลงมาอะไรประมาณนี้ป่ะ อ่ะ เชื่อแล้วว่าที่ใหม่จริง คราวนี้ก็เหลืออีกฝั่งหนึ่งข้างล่าง ซึ่งเราจะว่ายไปนะฮะ เดี๋ยวรัดก่อนเลย ตัดก่อน ตัดก่อน โอเคเลย ถ้าเราดูเกาะข้างหน้าแล้วมันไม่มีอะไรก็ อืม ตัด part ตัด part จบคลิป อ่า รู้สึกว่าข้างหน้าเนี่ย มันจะเป็นที่ที่ปลอดภัยมาก ถ้าว่ายไปนะ ไม่ควรจะสร้างสะพานข้ามมา เดี๋ยวก็มีคนเดินตามมา ถ้าเอาจริงๆนะ ในแง่ผมอะ ผม อันนี้ก็ไม่ต่างอะไรจากรัฐหรอก รัฐเนี่ย ในแก๊งผมเนี่ย จะมีคนนอนดึกอยู่ สองสามคนเนี่ย จะมาเฝ้าบ้าน ใครมาบ้านก็ยิงทิ้ง เออ ใครมาใกล้เคียงบ้านก็ยิงทิ้ง คุ้มกันของและ และช่วงเช้าก็จะเป็นเวรผม ที่ต้องไปหาของ ตอนนั้นจะปิด PVP อ่า ตอนนั้นก็หาแบบ เออ เล่นลูกนครเซิร์ฟได้ครั้งแรกในชีวิต เออ ก็ดีอยู่ เป็นครั้งแรกเลยที่ผมเคยแบบติดอันดับหนึ่งของ server เออ แปลกใจแต่ผมไม่ได้อยู่อันดับหนึ่งนะ ผมอยู่แก๊ง แก๊งที่เป็นอันดับหนึ่งของรัฐ เออ ก็เคยมีอยู่ ไหนมีอะไรใหม่ไหม ไม่มีอะ ผมมีแต่ซอมบี้ เอ้ย มีซอมบี้ต้องมีอันนี้ดิ เฮ้ย น่ะ น่ะ น่ามันโคตรนอนหรืออะไรวะนะ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ขอซูมก่อน อ้าว รถคว่ำเหรอจ๊ะ รถคว่ำยิงหัวหนึ่ง อุ้ย ปืนโคตรดัง อะไรอ่ะ เฮ้ย เออ ใครมาประกาศอะไรเท่านี้ ไหนดูดิ มันเกิดอะไรวะ อ๋อ พนักงานส่งของ เฮ้ย เข้าใจในเรื่องเนาะ แล้วแม่งมาส่งอะไรตรงนี้ <laughs> อ่า เราก็มาดูกันว่าเกาะใหม่มันมีอะไรดีมั่ง มีผีก็ต้องมีคน เอ้ย อะไรอะ ดอกไม้เหรอ โอเค อืม อยากเล่น เด ซี ว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ มีคนซื้อเกมให้เราอยู่นี่หว่า สองร้อยห้าสิบ เออ ดีดี แต่ว่ามันเป็นเกมอะไรนะ ดี เอ็ม จี อ่ะ ดี เอ็ม ซี เว้ย เกมอะไรไม่รู้ที่มันฆ่าซอมบี้ภาคห้านี่แหละครับ มันแบบเป็นการที่ยิงได้อย่างหนุกหน่วง ผมจะให้คุณเลือกกันระหว่างเกมนี้กับ Red Resident Evil หก สองร้อยห้าสิบบาท ทำไมคุณผู้ชมจะสงสัยว่าทำไมขายถูกจัง ทำไมที่จริงมันราคาหกร้อยไม่ใช่เหรอทำไมสองร้อยห้าสิบบาท ก็เพราะมอนเตอร์คีซื้อดองไว้ครับ ซื้อดองไว้แบบ ซื้อดองไว้ไม่ใช่ว่าเอามาขายแบบราคาเดิมนะ เอามาขายถูกกว่าเดิมอีก เออ ดีเหมือนกัน แล้วก็ตอนนี้ก็มีคนแย่งกันซื้อแบบปานตายเลยครับ ตอนนี้ร้านแม่งก็ ก็ได้กำไรอยู่นะ สิบบาทนะ เป็นกำลังใจให้มอนเตอร์คีนะ โอเค รู้สึกว่าก่อนนี้ไม่มีอะไรนะฮะ ไม่มีอะไร โอเค ก็จบคลิปจบเพียงเท่านี้นะครับ แต่ว่าผมอยากให้ท่านผู้ชมตัดสินใจให้ผมหน่อย เม้น เม้นในใต้คลิปเลยว่า จะ cast อะไรดี จะ cast เอ่อ Resident Evil หกดีไหม เดี๋ยว แต่ถ้าบอกว่า ถ้าผมคิดว่า cast ดีกว่า เดี๋ยวผมจะถามทีหลังว่า cast เนื้อเรื่องใครดี โอเคนะ โอเค บายครับ